สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องครับมาอยู่ที่วัดชัยอุดมนะครับ ทำพิธีทอดถวายกฐินสามัคคีครับ วัดชัยอุดมนะครับ
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ครับ ก่อนที่จะถวายองค์กฐินนั้นก็จะขอสุมาครัวตานก่อนนะครับ Ahaṃ vandāmi sabbaso dānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Namāmi sabbaso dānaṃ. Ahaṃ vandāmi sabbaso dānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. สาธุ โอกาสะ ข้าแต่สัพพะยังครัวตานสาบริวารหลายหลาก พร้อมทุกภาคนานา อันศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้ขงขวายตกแต่งสัพพะแห่งตานา อันหา ได้ชอบประกอบด้วยเจตนา ผู้ข้าจึงได้ตกแต่งแป๋งน้อมนำมายังธูปบุปผา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ น้ำสู่กันโทใสจินจอย ผู้ข้าน้อยขอสุมาสัปปายังครัวตาน ขอเครื่องวิเศษสานาตานไผ่โปรดยกโทษหื้อหายไกลเป็นอโหสิกรรม ขออย่าได้เป็นวรธรรมไปนาแก่มูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย จุใหญ่น้อยจายญิงนั้นจุ่งจักมีเจียงแต่ดีหลี กายะตวาเร วาจีตวาเร มโนตวาเร สันติจะ ปมาเตนะวา อสันติจะ ปมาเตนะวา กายกัมเมนะวา วจีกัมเมนะวา มโนกัมเมนะวา อตีตโตสัง อนาคตโตสัง ปัจจุปันนโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน
บรรยากาศครับ งานทอดกฐินสามัคคีครับ อยู่ที่ศาลาวิหารวัดชัยอุดมครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายผ้ากฐินสามัคคี ในโอกาสนี้ขอเจริญพรคุณโยมก้องเกียรติ คุณโยมณัชชา กิติขจร ได้ถือประคองผ้าไตรอันเป็นผ้ากฐิน ไปเบื้องหน้าหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดม ขอเจริญพรคุณโยมแม่อุทิน มารบุตร และขอเจริญพรคุณโยมแม่แดงนนทิ พร้อมด้วยครอบครัวได้ประคองผ้าไตรไปเบื้องหน้าพระสงฆ์ เราจะได้กล่าวคำถวาย โดยท่านเจ้าภาพจะเป็นผู้นำกล่าวถวายในโอกาสนี้ ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มีผ้าไตรอยู่ในมือได้ยกผ้าไตรขึ้นมา ประคองผ้าไตร เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันนะ ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายนะ ผ้าไตรโดยพร้อมเพรียงกัน โดยทางประธานทอดถวายผ้ากฐินจะได้นำพวกเรากล่าวบูชาพระรัตนตรัยนะ ได้กล่าวนะโมสามจบ จากนั้นก็จะกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะ โยมเปล่งวาจาพร้อมเพรียงกัน ขอเจริญพร
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ bhante saparivāraṃ kaṭhinacīvaradussaṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ paṭiggaṇhatu. Paṭiggahetvā ca iminā dussena kaṭhinaṃ attharatu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐิน จีวร กับทั้งบริวารนี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้ว ขอจงการใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
โยมนำผ้าวางบนพานไว้ และโยมก็ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวรอพระสงฆ์ท่านจะอุปโลกน์ผ้ากฐิน เราทั้งหลายพนมมือไว้
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าในสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยมก้องเกียรติ คุณณัชชา เด็กชายวัชริศ กิติขจร พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมวัดชัยอุดม และศรัทธาทั้งสี่ทิศ ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้ภิกษุ มีพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ คือมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นพึงกระทำซึ่งกฐินกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ท่านพระครูพิทักษ์ชโยดม เจ้าอาวาสวัดชัยอุดม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ
เจริญพรคุณโยมผู้เป็นเจ้าภาพได้ประเคนถวายผ้ากฐินนั้น แก่พระผู้รับผ้ากฐิน และในโอกาสนี้เจริญพรโยมกลับที่นั่งรับรองเดิม ในโอกาสนี้ขอเจริญพรโยมที่เป็นเจ้าภาพบริวารได้น้อมประเคนถวายนะ คุณโยมพ่อสุรชัย คุณโยมปราณีวาดเอ้ยวง อันนี้ได้เข้าประเคนตาลปัตรเนาะ เอาตาลปัตรคุณพ่อ ตาลปัตรมารับตาลปัตรข้างหน้านี้แล้วไปประเคนถวายหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดม พ่อสุรชัยนะได้เข้าประเคน เอาเฉพาะตรงนี้ก่อนพ่อมารับบริวาร เจ้าภาพบาตรคุณแม่แสงเดือนสร้อยจิตนำมารับที่ทางพ่อมัคคนายก แล้วก็นำไปประเคนถวายหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดม แล้วก็คุณโยมสุชายา คุณโยมสุชาดาคำวงศ์ อันนี้รับย่ามเครื่องบริวารได้เข้าประเคนถวายหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดม
บรรยากาศครับ งานทอดกฐินสามัคคีครับ วัด
ให้ตัวแทนก็ได้นะ ได้ประเคน ลำดับต่อไปคุณโยมที่มีผ้าไตรอยู่ในมือ ชุดแรกที่จะเข้าประเคน เอาคณะที่มากับคณะเจ้าภาพ โยมที่มากับคณะเจ้าภาพ ได้ลุกขึ้นไปยังบริเวณเบื้องหน้าของครูบาอาจารย์พระสงฆ์ โยมที่มากับคณะท่านเจ้าภาพไปยืนเรียงเนาะโยมเนาะ ต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปที่ได้รับเครื่องถวายกฐินในครั้งนี้ ขอคณะของท่านเจ้าภาพก่อน สำหรับโยมที่มีเลขลำดับ รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวจะเชิญโยมนะ แต่ตอนนี้ขอคณะท่านเจ้าภาพได้ประเคนก่อน พร้อมแล้ว โยมได้ประเคน สาธุ ในคณะที่สอง โยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีผ้าไตรอยู่ในมือ แล้วผ้าไตรของท่านจะมีรูปผ้าจีวรนะ รูปผ้าจีวรอยู่ ยังไม่ใช่ชุดที่หนึ่งนะ จะมีท่านคณะของท่านอริยะชุมดวง ท่าน สจ. กาญจนาเนาะ ท่านกำนันเนี่ยได้เข้าประเคนก่อน ขอเจริญพร คณะท่านผู้มีเกียรติได้เข้าประเคนในชุดนี้ก่อนที่มีรูป
คุณครูบัญชา คุณอติเทพ ดินตาล ชุดนี้
ท่านที่มี
พ่อสุรชัย ชุดหนึ่ง
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นชุดที่โยมมีผ้าไตรอยู่ในมือ ท่านไหนมีลำดับเลขที่ 1 อยู่ในมือนะ มีทั้งหมดอยู่เจ็ดไตร ขอเจริญพรชุดที่ 1 ได้เข้าประจำเบื้องหน้าพระสงฆ์ในเวลานี้ ขอเจริญพร โยมที่มีชุดที่ 1 ลุกเลย ไปเบื้องหน้าพระสงฆ์ มีทั้งหมดอยู่ 22 ชุดเนาะ โยมที่มีชุดที่ 1 อยู่ในมือ อยู่เบื้องหน้าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่าน จากนั้นเราจะได้ประเคนถวายโดยพร้อมเพรียงกัน เข้าประจำคณะ ประจำพระสงฆ์เลยโยมนะ เข้าไว้ตรงไหนว่างเดี๋ยวโยมท่านต่อไปจะได้เข้าแล้วนะ โยม ประชิดด้านหน้า ด้านหน้าอาสน์สงฆ์เลย พร้อมหรือยัง คุณครูบัญชา เดี๋ยวช่วยหน่อยนะ ช่วยดูหน่อย ถ้าพร้อมแล้ว หมดหรือยัง ประเคนชุดที่ 1 สาธุ ลำดับไปชุดที่ 2 โยม ชุดที่ 2 โยมมีผ้าไตรชุดที่ 2 ขอเจริญพรโยมไปที่หน้าพระสงฆ์เลยในเวลานี้ โยมท่านไหนถือผ้าไตรในชุดที่ 2 ขอเจริญพร ชุดที่ 3 เตรียมตัวเข้าแถวรอไว้เลยโยม เข้าแถวรอตรงบริเวณหน้ากองกฐินนี้ได้เลยเนาะ ชุดที่ 2 กำลังจะเข้าประเคนนะ
ทอดกฐินสามัคคีครับ
ชุดที่ 2 มาหมดหรือยัง เข้าตรงนั้นเดี๋ยวรอ เข้ามาตรงพ่อเสื้อสีชมพูนะ ชุดที่ 2 หมดหรือยัง ชุดที่ 2 พร้อมแล้วเข้าประเคนได้ สาธุ ชุดที่ 3 โยมที่มีผ้าไตรอยู่ในมือชุดที่ 3 ขอเจริญพรไปที่เบื้องหน้าอาสน์สงฆ์ที่พระสงฆ์ท่านอยู่นะ เข้าไปประจำได้เลย ชุดที่ 4 โยมเตรียมตัวมารออยู่ด้านหน้าได้เลย ชุดที่ 3 ชุดที่ 3 เข้าประเคน เดินโยมเข้ามาเลยนะ เข้ามาเบื้องหน้า ชุดที่ 3 จะเข้าประเคน รอแป๊บหนึ่งนะโยม รอแป๊บหนึ่ง พร้อมกัน เดี๋ยวประเคนพร้อมกันเนาะ หมดหรือยัง หมดแล้วประเคนได้ สาธุ ชุดที่ 4 มาโยม ชุดที่ 4 ชุดที่ 4 เข้าประจำอาสน์สงฆ์ได้เลย เข้าประจำอาสน์สงฆ์ต่อหน้าพระสงฆ์นะ ชุดที่ 4 ชุดที่ 4 พร้อมประเคน สาธุ โยมชุดที่ 5 ชุดที่ 5 มา ชุดที่ 5 เจริญพร เข้าไปประจำอาสน์สงฆ์ ได้ประเคนถวาย ชุดที่ 6 เตรียมตัวมายืนรอได้เลย ชุดที่ 5 เข้าพร้อม น้อมประเคนถวายพร้อมกัน สาธุ ชุดที่ 6 ชุดที่ 6 เตรียมตัว ชุดที่ 6 เข้าประจำที่ได้ ชุดที่ 7 มาเข้าแถวรอได้เลย ชุดที่ 6 เข้าประจำอาสน์สงฆ์ ชุดที่ 7 ยืนรอก่อนเนาะ หลายคนหลายท่านตั้งใจมาทำบุญ วันนี้เรามีเวลาอยู่ ชุดที่ 6 พร้อมหรือยัง ชุดที่ 6 เข้าไปข้างในเลยโยม แล้วก็ประเคน สาธุ โยมชุดที่ 7 เตรียมตัวเทียบอาสน์สงฆ์ได้ ชุดที่ 7 เข้าได้เลย ชุดที่ 8 โยมเตรียมตัวไว้รอ
งานทอดกฐินสามัคคีครับ วัดชัยอุดมครับ ถวายผ้าไตรบริวารกฐินครับ
ชุดที่ 7 เข้าเทียบจำอาสน์สงฆ์ รอพร้อมกันสักแป๊บหนึ่ง รอพร้อมกันนะโยมนะ ยกมือ ยกผ้าไตรไว้ก่อน อ้าว พร้อม แล้วประเคน สาธุ ต่อไปชุดที่ 9 เอาชุดที่ 8 ชุดที่ 8 ก่อน เอาละ
งานทอดกฐินสามัคคีครับ วัดชัยอุดมครับ
ประจำที่ ชุดที่ 9 เตรียมตัวรอได้เลย ชุดที่ 8 เตรียมถวายพร้อมกัน สาธุ ชุดที่ 9 รอก่อนนะโยม เข้าแถวแป๊บหนึ่ง ชุดที่ 9 เข้าประจำอาสน์สงฆ์ได้ ชุดที่ 9 รอก่อนโยม รอแป๊บหนึ่ง ยกผ้าไตรไว้พร้อมกัน อ้าว ประเคน สาธุ โยมที่มาทีหลังเข้าประเคนรูปไหนก็ได้ โยมประเคนเลย ต่อไปชุดที่ 10 ชุดที่ 10 โยม ผ้าไตรท่านไหนมีชุดที่ 10 เข้าแถวรอ ชุดที่ 10 อยู่มาแล้วข้างหลังส่วนหนึ่ง โยมเข้าประจำอาสน์ไว้เลย ชุดที่ 10 11 มารอเลยนะโยม 11 รอเลย อ้าว หลายคนหลายท่านสุขภาพไม่เอื้ออำนวย แต่ใจที่จะรักที่จะทำบุญนะ พร้อมหรือยัง หมดหรือยัง เดี๋ยวกำลังมาแป๊บหนึ่ง ชุดที่ 10 พร้อมแล้วประเคนได้ สาธุ ชุดที่ 11 เตรียมตัว ชุดที่ 11 อยู่เบื้องหน้าพระสงฆ์ ชิดๆ ไว้ก่อนนะโยมนะ รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง ชุดที่ 11 เทียบอาสน์ พร้อมแล้วประเคนได้ สาธุ ลำดับต่อไปชุดที่ 12 โยมที่มีหมายเลข 12 อยู่ในมือ เข้าแถวรอได้เลย แล้วก็พร้อมแล้วเดินไปที่อาสน์ได้ 13 เตรียมตัวนะ เดี๋ยวรอแป๊บ โยมถือผ้าไตรรอพร้อมกันก่อนนะ ต่อ 12 พร้อมแล้วประเคน สาธุ
ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดี มีความสุขครับผม
เจริญพร